นี่นะครับ ต่างๆกับโซดา มีที่นอนด้วยเป็นไง หลังจากกินข้าวอิ่ม โซดาโซดา นี่โซดา ไม่มองเลยต่างๆขอมือหน่อยขอมือหน่อย ดำเมี่ยมเลยดูดีนี่ต่างๆนี่ เปิดพัดลมให้ด้วยนะครับ นี่นางก็จะนอน ประจำที่ของนาง เปิดพัดลมแล้วก็นี่ จุดยากันยุงให้ด้วยนี่โซดานอนละโซดา ตัวนางใหญ่มากเลยดู นี่คือที่นอนประจำ ที่นางนอนทุกวันเนาะ นี่แหละครับ สามสหายสายป่วนประจำบ้าน ที่นอนนาง พัดลมเปิดสาย นี่ คนไม่รักน้องหมาจะไม่เข้าใจอันนี้ก็จะเป็นที่นอนพลอยๆนี่
เรื่องหนึ่งแล้วกัน
นี่ดุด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 ดูดิครับไม่อายเลยดูดินาง
มาดี
อิ่มก็มาดุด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 
ให้ค่ะบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยนะระวังเลย
นี่ ส่งยังแบดแซดยังบ่อย
นะคะคือประชาชน
นี่ดุดดุดดุดสักหน่อย
ว่ามีการ
พลอยๆนี่
ฟรีสุดท้ายแล้ว
นี่ เห็นไหม
จะถูกดู
วัยรุ่นสายดุดครับเอาดุดยังดุดดุดนี่ ดุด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 น่ะเห็นไหม
สวนนะคะ
นี่วัยรุ่นดุดดุดดุดนั่นน่ะดูหูนาง
มิจฉาชีพนะคะคุณ
ดุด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 
ที่ทางด้านสายการบิน
เห็นไหมนี่ ชอบนางชอบแบบนี้นะครับ
บอกว่าคุณเป็นผู้โชค
นี่นะครับความสุขของผม
สามารถที่จะรับคูปองเที่ยวฟรีได้โดยกดลิงก์
นะ แค่นี้ก็สุขได้แล้วไม่ว่าจะเป็นน้องหมาที่ทำงานหรือน้องหมาที่บ้าน
ทางแอปพลิเคชัน
เนี่ย ดูหน้านางนั่นแน่นั่นแน่นี่ดุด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 อ่ะดุดดุด จับไปนี่มีแต่น้ำลายนางนั่นเลยเนี่ย
แล้วก็บอกให้คุณเนี่ย
อ้าว
ได้มีการ
ดุดดุดดิ
ตั้งแอปพลิเคชันขึ้นมาเป็นแอปพลิเคชัน
ดูเป็นไง มองแม่
อยากได้ตั๋วบินฟรีเนาะ
นี่ห้องนอนนะครับ
ดุดดุดดิดุดดุดดิ
ถ้าไม่เปิดแอร์ให้ก็ไม่นอนนะครับอ่ะดุดดุดนี่ดุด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 
แล้วก็มีการที่จะต้อง
นอนด้วย
ดุดดุด
ทางด้านการเงินด้วย
อ่ะดุดดุดเร็ว นี่
เข้าไปรวมไป
ดูหูนาง
การตั้งรหัส
สวัสดียังสวัสดีไงสวัสดีก่อน สวัสดีไหมสวัสดีเป็นไหม
ในการ
ขอกินเป็นอย่างเดียวครับ
ข้อมูลต่างๆตรงนี้แหละค่ะก็จะทำให้พวกมิจฉาชีพ
นี่ คนไม่รักหมาไม่เข้าใจ
เชื่อมต่อระบบเข้ามาแล้วก็
นะครับ
จอหน้าโทรศัพท์
นี่ ยกขาให้ด้วยเป็นไง โอเค
นี่แหละ
แค่นี้ก่อนนะครับนางกำลังเล่นอยู่นี่
ใบเดียวเท่านั้นเองได้ข่าวว่าต้นหอมก็โดนเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นหอมประสานงานรายการคนเขาบอกประสานงานแล้วไอ้นั่นมันดูดดาราไปหมดเลยอ่ะ
อ๋อ นี่ยังไม่จบฟังไว้
ห่วงที่นอนห่วงที่นอนดู
เพราะว่าจากนั้น
ดู
มันเป็นพฤติ
เลียพงเลียผ้าด้วย
มิจฉาชีพจะสังเกตค่ะว่าเราเนี่ยหรือที่เราเป็นเหยื่อเนี่ยนะคะใช้ธนาคาร
โอเคแค่นี้นะครับบ๊ายบาย